บ่ได้ไปไส มึงผัดคือโพดคือโพแท้ มึงคือมาแต่งโตเลิศเลอแท้ อีอันนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยเพลียเด้ ดำนาแล้วผัดเมื่อยผัดเพลีย บ่ได้ไปซ่อยไผเด้อจ้า ดำเองโลดสู จักหน่อยผัดสิว่าไม่เห็นบ้านสีเขียวมาช่วยเลย ผู้นั้นผู้นี้ เฮ้อ บ่ไปซ่อยไผทั้งนั้น สิบ่รอดอยู่เดี๋ยวนี้ เขายังสิเฮ็ดเบิดสามท่งเนาะ ขะเยินสิเฮ็ดเบิดสามท่ง โอ้ ยังกะสิหนักกว่านี้ หนี้ ธ.ก.ส. ขอพักกับผู้จัดการ ส่วนหนี้ค่าดองแต่งงาน วอนเธอนั้นเห็นใจเถิดหนอ คนที่อ้ายฮัก คือสิเว้านำบ่ยากดอกหนอ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ขอต่อเวลาอีกหน่อยได้ไหม ยืนเป็นแฮงใจ อยู่เคียงข้างกายอ้ายแน่เด้อล่ะ สู้งานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ช่วยเป็นผ้าซับเหงื่อรินไหล อดเอาสาก่อน วอนเจ้าอย่าฟ้าวถอดใจ ปลดหนี้ ธ.ก.ส. มื้อใด มันไปหยังวะ อีจ่อย มาพี้จ่อย ดีใจกับนางกากีเนาะพี่น้องที่บ่ติดเชื้อ นางหายไปเบิดมื้อ มื้อวานนี้นางไปหาหมอซั่นเนาะ แล้วนางไปไส ไปก็ว่าสิไปจอบนางหั้นแหละมื้อวานนี้ ก็เลยบ่เห็นเนาะ ขับรถไปว่าซั่น มื้อนี้ก็สิเข้าเมืองพี่น้อง ยังอันนั้นอยู่ เอิ้นอีจ่อยมาดู
จ่อยใส่ จ่อย
สองสาว
สบายดีพี่น้อง
พี่มานั่งอยู่พี้ เบิดสอง นางนั่งอยู่ขั้นเทิง ส่วนนางนั่นนั่งอยู่ทางลุ่ม พี้ มึงมานั่งพี้จ่อย
เรียกว่าคือสีเดียวกันครับ
นั่นมึงนั่งขั้นนั้นแล้ว
เลือกแล้วพี่
เออ มึงคือแต่งโตเปรี้ยวแท้อีจ่อย
สบายดีพี่น้อง
เออ นั่งนั่นแหละ มันจั่งเลิศ เออ อีนั่นก็นั่ง
บ่ให้ส่งผู้หมวด
นั่งอยู่ลุ่ม แนมมาดูค่ะ อีจ่อย
สวัสดีค่ะ
ป๊าด ทำไมคือเปรี้ยวแท้วะ
แต่
คือแต่งตัวเปรี้ยว สี
ฉันสุขาจำ
เป็นได้สาวจ่อย ความรู้สึกดำนาแล้วล่ะ
ก็ดีใจพี่น้อง สิไปเที่ยวนะ ดีใจ
สรุปแล้วนะ ไปเคลียร์เรียบร้อยบ่
ฮะ
แม่เธออนุมัติหรือยัง
ให้ไปละค่ะ
บอกว่า
ไปโลดแล้วว่า ให้นำ อยากได้เงินซื้อกินแล้วว่า
<laughs>
ว่าเงินดำนาว่า แต่เงิน 300,000 ให้เพิ่นไปได้พี่น้อง ว่าให้เพิ่นซื้อหมูเพิ่นบ่อยาก
จ่อย มึงฉีดวัคซีนมึงมีอยู่บัตรนะ
มีแล้ว ถือไปแล้ว ถือไป
อีเอี้ย มึงมีบ่
ก็มีค่ะ แต่ของหนูมันไม่ครบนะ หนูได้เข็มเดียว
สองละค่ะ
เหลือสองเข็ม
สักสองเข็ม
สรุปแล้วนะแม่ให้ไปนางจ้อย
ไปพี่น้อง โทรหาเอื้อกับดำนา โทรหาหลานก็อยู่ปากเซ
เอ้า
โทรหาพี่นางอยู่ตลาด รับปากซอยยาวสั่น
เอ้า
บอกอ้ายเจ้า มาเอามา เอามาเมื่อสิบอกลาวว่า ที่ช้างอ้ายมาอยู่พี่น้องตอนเขายากเป็ดยากกาอยู่นา เลยจำเป็นก็เลยว่าไปโลด
ทางบ่าวมีเพิ่นยังดำนาอยู่พี่น้องเอ้ย จักมันสิแล้วมื้อใด
ฉันสิไปสอบมีพี่น้อง ยัดคุณแม่กับโควิด
แม่ไม่ติดแล้วอีจ่อย แม่
อีจ่อยว่าคันสิไปซอยบ่าวมีก็ย่าน
อ้าว พัดสิฮู้บ่ติดบ่ติด
ย่านคุณแม่ติดว่าซั่น มื้ออื่นซุไปซอยเขาเด้อ มื้ออื่นน่ะเด้อ มื้ออื่นสิส่งกันกระเทยสองตัวไปส่ง ไปซอยคุณแม่
ใช่
มื้อนี้ขอพักผ่อนซะก่อน ถ้าเขายังบ่ทันแล้วว่า มื้ออื่นจั่งไป
ถ้าเบิ่งคลิปเมื่อวาน ใส่ผ้าปิดปากได้ อยู่ในเฮือนนะ
เสียงยังเป็นหวัดอยู่นะ เจ๊กากีก็เลย
ผมก็เอา อยู่เฮือนพอดี
ก็ดีใจนำสาวจ่อย จ่อยตีนมึงก็คือ เย้ย อีหนาวมึง ตีนมึงนะ มึงดูผู้พี่น้อง
ขี้ฮิตก้า มื้อนั้นโลกะแซ่เบิดมื้อ
ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ตลอดเมื่อกี้ไก่ยังมาตีหัวกูเว้ย
เออ นะก็เห็นเลย อีกแล้ว
ตีนบ่ทันได้ขัด
คือเป็นอันนี้นะบ่
ยังไม่ทันได้ขัด เพราะว่ายังสิไปดำนาอยู่
ก็ใช่สิทายหน้าใส
หลายคนก็เชียร์ให้ไปเที่ยวหลวงพระบาง โอ้ย สิมีวาสนาไปฮอดอยู่บ่เด้
ไป
ค่ารถไฟก็บ่ฮู้ว่าราคาหลายปานใด
แม่น
ผู้ใดที่อยู่ทางหลวงพระบาง หรือว่าอยู่เวียงจันทน์ ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้ว แล้วคอมเมนต์บอกเลยเด้อ ค่ารถไฟน่ะแนวใด จากนครหลวงไปหลวงพระบางน่ะ นั่งจักชั่วโมง แล้วก็ค่าตั๋วน่ะ ค่าปี้น่ะ เท่าใด ชั้น 1 ชั้น 2 VIP หั้นนะ VIP น่ะ 700,000 กว่า ต่อคน
เพราะขี่รถไฟมันต้องมีหนังเบิ่งบ่ มีแอร์บ่
เออ มันมีแอร์เฮ้ย
ต่อเฮาบ่เคยขี่จักเทื่อ มันเกิดมา เคยขี่แต่รถตู้พี่น้องเอ้ย เออ
เที่ยวเดียวบ่
จ่อย เงินกูสิพออยู่ อัน พามึงไปเที่ยวนี่ หึ คันแม่นไปหลวงพระบางนี่ เงินกูสิพออยู่
บ่พอกับพี่น้องเบิดงบกะ
กูก็ส่งมึงกลับมา
แม่น ถ้าเงินเหลือก็ไปต่อ
พี่น้อง ถ้าเกิดว่าเงินเฮาบ่พอกะหาเวียกหางานให้มันเฮ็ดถ่าเฮาแหน่เด้อ อีจ่อยนะ
เออ เฮ็ดอยู่สวรรค์พี่น้อง
อยู่เวียง
เนาะ เฮ็ดค่อยเฮ็ดไป
อัน
ผู้ใดสิซื้อก็ซื้อ
เวียกที่ถนัดก็คือแบบขายนะพี่น้อง
ขายนะ อาชีพ เออ ทำอาชีพแบบ
ขายของ
ขายของ
ขายของพี่น้อง
เพราะว่าอันผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตมา 5,000 บาทกะ มึงใส่ไปแล้ว 1,000 แม่นบ่จ่อย
แม่น
เมื่อคืนนี้
มาสร้างก็มาซื้อของเนาะ สร้างก็ซื้อดาวเทียม
มึงซื้อหยังก็มา
อี
คน 2,000 บาทค่ะ อ้าว
อีจอย มึงซื้อกระเป๋าหยังเกาะ
เจ้าดาวเทียมมาเลย กะ 20,000 ก็มาซื้อ ซีบูก็มาซื้อ 30,000 พี่น้อง
พามึงไปซื้ออยู่วันนี้
จะซื้อราคา เขาไปซื้อส่งค่ะ
อีจอย
ทั้งหมด 2,000 บาทค่ะ
พี่น้อง คุณแม่คะ เงิน 5,000 ประมาณเหลืออยู่ 3,000 นะคะตอนนี้
เหลือ 3,000 หักไป 2,000 แล้ว เหลือ 200,000 ค่ะ 200,000 พาต่อ
3,000 ก็ไคอยู่ อีเอื้อยเอ้ย มึงนะมีอยู่แล้ว ค่าเดินทาง ค่าที่พักมึงออกเอง อีเอื้อยนะ กูเก็บไว้แต่นี่ อีจอยนี่ เด้อ เฮานะรับ
เจ้าหน้าที่
เฮานะสิได้รับภาระนะ โอ้ย อันที่จริงนะแปด เจ็ดคน เฮาผู้เดียวนะเป็นคนรับ ก็มีอันพี่ใหญ่ใจดีเพิ่นว่า ถ้าไม่ไหวพี่ช่วยนะ ไอ้ที่ไม่ไหวมันไม่ไหวอยู่แล้วพี่ ไม่ไหวก็อยากไปเที่ยวเนาะ ก็สิว่า เอ้า ก็มันอยากไป ตอนแรกก็ว่าสิไปในเวียง ถ้าเกิดว่ามันไหลเด้พี่น้อง
ถ้าเกิดว่ามันไหลบ่
แต่ว่าเกิดมายังบ่เคยเทื่อเวียง มันเป็นแบบใดแบบใด เออ แต่ว่าเราบ่เคยเข้าในเมือง
เฮาก็สิเบิ่งงบเฮาซะก่อน เออ ก็พอหั้นแหละ ก็น่าสิพอ แต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็ผู้ใดอยากเพิ่มเติมซ่อยเหลืออีจ่อยแบบ นี่แหละ ในการไปเที่ยวก็ซัพพอร์ตมันมาได้เนาะ
กี่ว่า
อีจ่อยมันมาซื้อธงดาวเทียมพี่น้อง ถุงทะเลน่ะ
20,000 แบบ พี่น้อง
แบบต่างจังหวัด ไอ้คนต่างจังหวัดเขาเจ้าไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ นะพี่น้อง ตามหมอชิตน่ะนะ ถุงทะเลน่ะนะ ถุงลายถุงทะเลน่ะพี่น้อง
20,000
ถุงลาย ถุงดาวเทียม ถุงคือกระสอบนั่นน่ะ
เออ ถุงกระสอบนั่น
ถุง เออ
แย่งว่าสิออก
ซื้อเรียบร้อยพี่นะ
อีเน่ามึงอ่ะ มันบ่ได้แพง
ไผบอกให้มึงไปหิ้วก็ต้องเป้แล้วอีปลาเน่ามึง
พี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไผบอกมึงอีจ่อย
ซื้อเองค่ะ
เสียหน้าเสียปืนกูบ่ได้ได้เน่า
ก็สิว่าไปดำนาบ่เขาบ่เลยว่า
พี่น้อง สิไปเที่ยวเวียงจันทน์ สมาพีคแต่บาดนี้บ่เฮ้ออีเน่ามึงเอ้ย สิไปเที่ยวเวียงจันทน์หักไปซื้อกระเป๋าดาวเทียม
บ่ที่กระเป๋ามีลายอยู่มันขาดเบิด
เดี๋ยว อันนี้คือเครื่องสำอางนะ อันใช้หน้ามันนี่เครื่องสำอางมึงซื้อใหม่ใช่ไหม
แม่น ซื้อสั้น
เออ มึงพอกหน้าซะก่อน
แล้วแต่หนูยังไม่ได้
มื้ออื่นน่ะไปดำนาซอยคุณแม่นะ อย่าลืมพอกหน้าเด้อ
เออ แต่ถ้าขึ้นพูดเขาถ้าสิบ่ซื้อค่ะ เออ
คุณอา หนูอยากหัวเราะอันมันเขียนขนตามันอะ
ใจ
เออ ถ้าซื้อซอย
มันไม่สวยเลย มึงดู มึงดูสิ
เป็นหยัง
ขนตาไม่สวยเลย มันเขียนไม่สวยเลย
กูอยากหัวตัวที่ว่าไปซื้อธงดาวเทียมที่ไปใส่เสื้อผ้านี่แหละ มึงสิแบกไปได้ได้จ่อย
พายเอา สิพายเอา
ตาย
เราสิใส่ผู้เดียว
ใส่ผู้เดียวมึงก็บ่คิดว่ากูสิอายเลยติบ่
มึงไม่คิดถึง
อุ้ย สู้ผู้บ่าวสู้
บ่เห็นนะ
สองคนสอนกัน
อันนี้มาว่า
กูอยากหัวดิ
บ่ก็ใส่บ่
กะเหลือเท่าใดเงินมึงนะเดี๋ยวนี้นะ
เงินเหลือ 3,000 ค่ะ กับ 200,000
ยังบ่ทันฮอดเวียง เหลือเงิน 3,000
อ้าว ซื้อสมุ ซื้อสมุได้กะได้อีก
เมื่อคืนนี้
มึงพอเด้อบาดนี้เด้อ มึงบ่ต้องซื้อเด้อ
พอแล้ว แต่ว่าพอ
นางอยากได้กางเกงขาสั้นนั่นน่ะ นางกับจับตีนางนั่นน่ะ
อ่ะ เธอให้เงิน 300 ได้สิซื้อค่าจำบ่
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวสิบ่มีเงิน เดี๋ยวผัดอยากได้นั่นอยากได้นี่ เดี๋ยวสิเบิดเงินก่อน
ไปสิไปเขานี่ก็
หนูก็จะไปซื้อแต่
แต่ว่าค่ากินค่าที่อยู่นั้นเฮาเป็นคนดูแลดอก อันนี้นะ ก็มีคุณพี่ใหญ่ใจดีเพิ่นซัพพอร์ตมาแล้ว ค่าที่พักกะ ก็อยากไปเบิ่งนะพี่น้อง ก็บ่เคยเห็นคือกันนั่นแหละ ก็อยากไปเบิ่ง
มันเป็นแบบใดเนาะ ว่ามันใหญ่กว้างบ่
มันสิเป็นจั่งใดก็ได้ ก็จั่งว่ากัน
บ่ ขี่รถมันสิบ่เมาบ่
โอ้ย เมาก็เรื่องของมึงติ บอกให้ถือถุงยางหมากกะแล่งนั่น
สามียาดมค่ะ เออ
ถุงหมากกะแล่งนะ ใส่
อย่าไปใส่ฟุ่มเฟือยมึงนะ
ใส่ข้าวเปียก
บ่มีผู้ซัพพอร์ตมึงได้อีจ่อย
สามีพี่น้อง ตัวสามียาดมนะ
ฮะ
เขาจะใส่ธนาคารจำซาสปั๊ม
ไปซื้อธงดาวเทียมสิไปเที่ยวเวียงจันทน์เบิ่งดู พี่น้อง ให้กว่ามันสิไปดำนา โอ้ย
บ่ มันก็บ่ได้ใหญ่ดอกได้
มึงสิไปแบกธงดาวเทียมนะเขาอันโหลดอัน
มันไม่เหมือน
ซ้ำเค้นบ่ ซ้ำเค้นนี่แหละ
อีตายหนาว
20,000 ไปนะฮะ
ป๊าด ธงดาวเทียมส่ำรถเข็น พี่น้อง
เอาหัวดังๆ ก่อนได้ไหม
เออ ก็เพราะว่าฉันมันสักแล้วสิเพราะอะไรฉันสิ
ฉันเสไว้
ฉันใส่
เธอต้องใส่
เสื้อผ้าดำนานะ อย่าพาเอาซัก เสื้อผ้าดำนานะ
ฮะ
มื้ออื่นไปดำนาซอยคุณแม่ ไปดำนาซอยบ่าวมีก่อน ไปเร่งให้มันแล้ว
ฉันใส่เกิบ
แล้วก็ไปแจ้งมันเด้อ
โอ้ย
เฮ็ดหยังอะนะ
สูง มึงสิไปเดินจังใดบ่
อ้าว
เขาขึ้นรถเขาก็ใส่ผ้าใบเกิบอีแตะ มึงเป็นใส่ส้นสูงติ
สามีอยู่เกิบแบบนี้ สามีอยู่ข้างนี้แบบนี้
ผ้าใบมึงก็มีก็ใส่ไป อีจ่อย
ผ้าใบไป
ก็รีบซัก
คือบ่ใส่เกิบย่อง
เออ ว่าใส่
ย่องมาแล้วจังว่ากัน
จ่อย มึงอย่าไปใส่นะเกิบย่องนะ
โอ้ย ขึ้นรถขึ้นล่าง
ฉันอยู่ห้องเพราะว่านะ ใส่เกิบ
โอเคพี่น้อง โอ้ย ว่ากับพี่จ่อยเลย เจ็บใส่ <laughs> เพิ่นเตรียมการเรียบร้อยพี่น้อง จะแบบว่าจะสิพับเสื้อผ้าเลยนะ
90% แล้วนางเตรียมนะ
เสื้อผ้าก็ซื้อผ้าบ่ได้แล้ว เสื้อผ้าเอาสำนง
เออ ก็บ่ต้องถือหลายดอก
ก็ประมาณห้า
ไปหาเอาหนาพู้น อันนี้ที่ซื้อไปเมื่อคืนนี่มึงพอเด้อ บ่ต้องซื้อบัดนี้นะ
เออ
เฮาซื้อแค่นุ่งขึ้นไปซื่อๆ
ประมาณห้าชุดคนเดียว
ก็แล้วแต่มึง
แต่สิเสื้อตัวหนึ่ง ขาจำตัวหนึ่งพอ
ขาจำนะสอง
ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย กูเมื่อยนำอีจ่อยเด้
ฉันจะเอาเงินเธอให้ฉันนะซื้อ